สวัสดีครับเพื่อนๆที่รักการปลูกผลไม้นะฮะนี่คือฟิกนะครับผมเพื่อน ก่อนอื่นต้องขอบคุณนะฮะลูกค้าที่สั่งออเดอร์ไว้เยอะมากเลยเนาะ ก็คือหนุ่มบอกแล้วว่ามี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 ทานมีทานทุกวันนะเนาะ นะครับเนี่ย นะครับ เอ่อเนี่ยมีนกมีนกมาจิกเนี่ยนะฮะเริ่มจิกแล้วนะครับ หนุ่มห่อไว้นะหนุ่มแกะผ้าที่ห่อออกแล้วนะครับเนี่ย นะครับ เนี่ยฟิกอะครับเขาจะออกคุกข้อตาเห็นไหมก่อนออกเป็นสีนี้ พอเริ่มสุกเป็นสีนี้ แล้วก็มีหลายสายพันธุ์นะครับ มี สามร้อย กว่าสายพันธุ์นะจริงๆแล้วอะ ก็คือจะมีทั้งสีสีเขียวอมเหลือง สีเหลือง สีดำสีแดงอย่างเงี้ยครับผมนะฮะ แต่สายพันธุ์ก็จะมีรสชาติแตกต่างกันไปนะเพื่อนเนาะ นะครับ เดี๋ยวหนุ่มจะเอ่อเด็ดผลมาชิมให้ดูนะครับเพื่อนนะ นะครับ ตอนเนี้ยยอดสั่งออเดอร์ กิ่งหนุ่มเยอะมากเลยนะทำไม่ทันนะครับผมตอนนี้นะครับหนุ่มจะชิมให้ดูนะขออนุญาตกัดเลยนะครับผมนะ อื้อหือ อื้อหือ หวานสมเป็นเทพจริงครับ เป็นผลไม้ที่ทานแล้วรักแล้วรักเลยฮะเพราะสุขภาพดีต่อสุขภาพด้วยอร่อยด้วย แล้วมีกินทุกวันจริงๆนะครับ ถามว่า เอ่อทำไมต้องรักแล้วรักเลย หรือว่าดีสุขภาพยังไงเขาติดหนึ่งในสิบของโลกเรื่องสุขภาพนะครับ คือหลักๆเลยอะเขาหวานแบบไม่มีน้ำตาลเพื่อน คือตัวเขาเองไม่มีแป้งไง พอเด็ดปุ๊บอะ เขาหวานยังไงก็จะหวานอย่างนั้นนะครับ แล้วมีความหอม นะฮะ มีความหอมมีกลิ่นที่มีรสชาติมีอัตลักษณ์ของตัวเองแบบ คือหอมจริงๆครับ หอมแล้วก็อร่อย นะ เพื่อนลองหามาปลูกกันนะ ลองทักทายนะครับ หนุ่มมีพอมีกิ่งแบ่งปันนะ แต่ตอนนี้อยู่ในช่วงเริ่มขยายพันธุ์นะครับ แต่ต้องรอตามคิวนิดนึงนะครับผมเพื่อน โอเค ผมลาไปแล้วครับ ผมสวัสดีครับ อืมอร่อยจริงขอกัดอีกคำนะ อื้อหือเพื่อน มีทานทุกวัน แล้วมันติดทั้งปีนะครับผม สวัสดีครับ